ไปยัง ผู้อำนวยการ คุณครูบุคลากร นักเรียนนักศึกษาทุกคน ก็พวกเราก็ทราบข่าว บางคนก็ทราบชัดเจนบางคนก็ อาจจะทราบไม่ชัดเจนครับวันนี้ก็คงเป็น วันที่จะต้องมาบอกกันให้ชัดเจนว่า ยังไงเป็นยังไงนะครับครู นายโสภาคล่องดีลูกเล่าให้พวกเราฟังครูเป็นลูก <coughs> ชาวนา ครูไปเรียนจบเทคนิคนครพนมปวช จบปวส ด้วยความที่ครูหุ่นดีครูจะเป็นคนที่ ยืนอยู่แถวข้างหน้าตลอด นะครับแล้วคล่อง ยืนตรงเป๊ะเพื่อให้คนข้างหลังนะเขายืน กับเรา ได้ตรง อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของครู คุณครูก็เลยเลือกให้เป็นหัวหน้าห้องที่ตัวเล็กที่สุดนะครับ ครูจบปวชครูจบปวสครูจะขยันนะครับขยัน ด้วยความที่จนนะครับก็ขยันทำงานดีได้ทุนได้อะไร ทำกิจกรรมที่ชอบที่สุดก็คือยกลำโพงนะครับ ยกลำโพงไหวไหมไหวนะครับตัวไม่ใหญ่ ทำงานตำแหน่งเดียวกันกับคุณครูเชิดศักดิ์ ที่ทำทุกวันนี้เป็นตำแหน่งของครูเลยรวมทั้งถ่ายรูปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครูจึงเป็นตอนเป็นนักเรียนคุณครูรัก ครูก็ได้ทุนนะครับทุนสมัยนั้นเขาเรียกว่าทุนปูนซีเมนต์ไทยก็เรียนจบ ด้วยความที่ครูอาจารย์เขามองเห็นว่าความรู้พอใช้ได้ความรับผิดชอบดีเรียนจบปุ๊บครูได้เป็นครูเลยนะ รับใบรบเนี่ย พอเดือนถัดมาไปสอนนักเรียนเลยนะครับจากนั้นก็ไปทำงานที่บริษัท ปูนซีเมนต์นครหลวงอยู่ระยะหนึ่งสอบบรรจุ สอบได้2ที่เลยสอบได้กรมสามัญศึกษาแล้วก็อาชีวะ เรียกบรรจุในวันเดียวกันเลยให้ไปเลือกโรงเรียนครูเลือกไปอยู่โรงเรียนสามัญนะครับมันอยู่ใกล้บ้าน ถ้าเลือกอาชีวะคงจะได้อยู่ภาคใต้ครูก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ก็เลยไปอยู่โรงเรียนสามัญแล้วก็ ย้ายเข้าไปอยู่ที่นวมินทร์มุกดาหารเป็นครูอยู่หลายปี สอบได้ไปเป็นรองอยู่ หัวตะพาน มาที่เลิงนกทานะครับ ครูจบช่างอิเล็กทรอนิกส์ลูก จบสาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ปวชอิเล็กทรอนิกส์ปวสอิเล็กทรอนิกส์ครับแล้วก็ มาทำงานก็ไปเรียนให้จบปริญญาโทนะครับวันนี้ก็คือเล่าให้พวกเราฟังว่า การทำอะไรก็แต่ถ้าพวกเรามีความมุ่งมั่นก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณครูเชิดศักดิ์บอกไปว่าขอให้พวกเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นและพวกเราจะประสบความสำเร็จเพราะนั้นเวลาที่ครูมาทำหน้าที่เป็นรองผู้อำนวยการ ปณิธานที่ครูตั้งไว้เลยก็คือ ทุกคนที่เข้ามาเรียนต้องเรียนจบ การจะเรียนจบจะบอกพวกเราทุกครั้งว่าหนึ่ง ต้องลงทะเบียนครบ ทุกรายวิชาเกรดต้อง1ขึ้นไปเกรดเฉลี่ยจะต้อง 2.00 2 กิจกรรมต้องผ่านทุกตัว 3 ต้องผ่านมาตรฐานวิชาชีพถ้าไม่เป็นไปตามนี้ยังไงก็ไม่จบ ครูไปรับผิดชอบหน้าที่ตรงไหนครูก็จะเห็นนะครับให้นักเรียนทุกคนจบ เวลาที่เราไปเห็นเราจึงเห็นนักเรียน กลุ่มที่ เขาไม่พร้อมที่จะเรียนค่อนข้างเยอะแต่คนที่ช่วยเหลือตัวเองได้เราจะแค่ให้กำลังใจเขาก็จบแต่กลุ่มที่มีปัญหามากก็จำเป็นที่จะต้องลุยกับเขาทุกรูปแบบเพราะนั้นครูจึงเคยเล่าให้พวกเราฟังว่า ครูจะใช้ทุกวิถีที่จะช่วยเขาครูจึงเจอเรื่องเยอะนะครับ และเขาก็เป็นคนสอนครูด้วยเช่นกันเหมือนที่ครูเคยบอกเธอว่า เวลาที่ครูไปทำอะไรเขารุนแรงสิ่งที่เขาบอกครูก็คืออาจารย์ เล่าดีๆก็ได้ดอกครูชื่นใจนะเวลาที่เขาสอนเราอย่างนั้น เขาสอนเราเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาต้องการ การพูดดีๆแล้วเขาก็จะปฏิบัติ แต่แท้ที่จริงเราพูดดีๆกับเขามานานแล้วล่ะแต่เขาลืมไปว่า ตอนนั้นเขาไม่ได้ใส่ใจนะครับจริงๆเราพูดกับเขาดีๆมาเยอะแล้วแหละแต่ว่าในวันที่เขารู้สึกบอกว่าเฮ้ยวันนี้ต้องใส่ไอ้คนนี้ซะหน่อยครับสอนมันซะหน่อยครับ โอ้ลูกผมดีๆก็ได้ดอกนะครับก็จะเป็นแบบนั้น ก็สิ่งที่เราเจอ เพราะฉะนั้นที่อยู่กับพวกเราก็คือ ก็เฉลยว่าครูมีปณิธานว่าทุกคนที่เข้ามาเรียน ในพื้นที่รับผิดชอบในความรับผิดชอบของครูครูจะตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าทุกคนต้องเรียนจบ นะครับด้วยเงื่อนไขตามนั้นแล้วครูบอกตลอดถ้าครูมาอยู่ฝ่ายนี้ครูก็ต้อง ไปกวดขันในทุกๆเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราจึงเห็นภาพของครูออกมาเป็นภาพที่เป็นไปตามปณิธานที่ครูตั้งเอาไว้ สำหรับเรื่องที่มาบอกพวกเราวันนี้คือครู ตั้งใจจะมาทำงานอยู่ตรงนี้ตั้งใจจะทำงานอยู่สัก4 ปี แต่ครูมาได้ประมาณ2 ปีเมื่อถึงฤดูการเขียนโยกย้ายครูก็เขียนไปตามปกติโดยไม่ได้มีความหวังอะไร แต่พอคำสั่งออกมาปรากฏว่า มีชื่อนายโสภาก้องดี รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการชีพเลิงนกทาให้ย้าย นะครับให้ย้ายนะครับไป ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครูจึงถือโอกาส ขอบคุณ และก็บอกกับพวกเราว่าใจครูยังอยู่กับพวกเรา นะครับ สิ่งที่เราปฏิบัติต่อกันได้ครูจะปฏิบัติต่อไป เพียงแต่ว่าเมื่อมีการขยับปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ที่ครูเคย ทำเคยปฏิบัติต่อเธอ ที่เป็นไปตามกรอบตามกฎตามระเบียบบางอย่างคือทำไม่ได้ แต่สำหรับความช่วยเหลือน้ำใจความหวังดีปรารถนาดีที่มีต่อกัน ยังอยู่เหมือนเดิมทุกประการเจอกันที่ไหนร้องขอ ไปเที่ยวเทคที่อำนาจไม่มีเงินจ่ายเขาก็โทรหาได้เหมือนเดิมเป็นปกตินะครับ นั้นก็ฝากบอกพวกเราว่า ความรู้สึกความหวังดีปรารถนาดียังมีเต็มที่เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าบทบาทหน้าที่ครูก็จำเป็นต้องไปตามวิถีของราชการนะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์ทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับครูทั้งเต็มใจบ้างไม่เต็มใจบ้าง ก็ต้องขอบคุณและ วันนี้ครูคงจะมาทำหน้าที่ ตลอดระยะเวลามาจนถึงวันนี้ครูดีใจครูภูมิใจที่ครูมาเป็นรองผู้อำนวยการที่ วิทยาลัยการอาชีพเลิงนกทา แต่ จากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครูขออนุญาตที่จะ กราบลาท่านผู้บริหารคุณครูบุคลากรแล้วก็ขอลา นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพเลิงนกทาเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ ที่วิทยาลัยเทคนิคอำนาจเจริญขอให้ทุกคนจงโชคดีขอลาครับ